นั่งรอแม่เอาข้าวให้กิน แม่กำลังจะคลุกข้าวให้กิน
ออกไปหมดเลย
ดูเจ้าแม็กนั่งรอ โอ
แล้วบัดนี้อันว่าส้มมุติขอโทษนะแบบว่าไอ้เสียเงี้ยมันสิเป็นจังไดเจ้า
นั่งรอ วันนี้ต้องได้อาบน้ำแล้วล่ะเนาะ
เออ
วันนี้หนูจะอาบน้ำใช่ไหมครับแม็กครับ รอนะ รอนะ รอนะไหนแม่จะทำให้กินแม็กซี่ครับ
เสียวลงได้ได้ที่ส่งส่งครับสอบทีมเจอกันว่า
นี่อยู่กูบอยไหม
เราสิบ
อ่า
เชื่อทาง
นั่งรออย่างดิบดีเลย
ประเทศไม่ขาดเลยผมบอกพี่น้องเลยอันนี้
นั่งรอนอนรอ
เอาน้องเด็กเนาะ
เหมือนจะรู้ว่าจะได้กินแล้วนั่งรอนอนรอเลย
กราบสบาย สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นั่งรอนอนรอเลยนะพูด คันคันจะกว่าเพิ่นคันอีหยังนะ
ทางไทยพ่อแม่พี่น้องในต่างประเทศนะพี่เนาะเอาพี่น้องมาพบกับพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับน้องเพิ่ม Channel คือเก่าคือเดิมเด้
อัน เจ้าแม็กนี่เป็นหมาฝรั่งพันธุ์นั่นอีหยังน้อยายรัดกับบ่จือ
อพี่น้องครับวันนี้ก็ แวะเวียนมา
อันอีหยังเฮ้อ
คือเก่าพี่น้องบ่ได้ขึ้นเหนือน้ำ
เยอรมันอัน เยอรมันอัน
เด้อพี่น้องลุงกับ
สักอย่างหนึ่งนี่แหละ
มีงานเก็บอยู่เนาะพี่น้องเฮ็ดของน้ำของในมาส่งปลาเพิ่นกลับไปกลับมา
ซื้อเพิ่นหันยายรัดบ่จือ พันธุ์เยอรมันอันอีหยังนี่แหละจักอย่างหนึ่ง <laughs> เฮ
เอาเนาะพี่น้องว่าเรื่องของน้ำของใน ในคอมเมนต์มาหลายคนพี่น้องเอ้ย้ อันนี้ก็เนาะ
ย